สวัสดีพี่น้องทุกคนที่น่ารักน่าฮักน่าจังทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการจัดทรง Forza ของผมที่อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนเบาะนะครับ ผมก็สั่งเบาะมาแล้ว เดี๋ยวก่อนที่จะไปผมก็จะเปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับ รุ่น limited เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการ เอา Forza มาก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเบาะครับผมสั่งมา ราคา1,000 กว่าบาทได้ส่วนลดจริงๆราคา2,000 กว่าบาท นี่ Forza ผมครับดูใกล้ๆดิมีแต่ฝุ่นครับ ไม่ค่อยได้ใช้ครับ น้ำมันเครื่องก็ยังเกินแล้วเพราะไม่ ค่อยได้ใช้เนี่ยเกินมา200แล้วยังไม่ได้ถ่าย สภาพก็จะมีแต่ฝุ่นมีแต่อะไรนะครับอุปกรณ์ที่เราก็มีก็จะมีประมาณนี้ครับ มีที่ตัด ไขควง อะไรต่างๆนี่ไขควงนี้ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ครับลองดู ก็จะทำการ เปิดเบาะ นี่ครับ ตัวเนี้ย จะมีฝาครอบตรงนี้ใช่ไหม เขาก็จะคลายออกกันนะครับ ผมก็จะทำการคลายออก เอา ไม่มีแบตครับ ไม่ได้ชาร์จ มีเครื่องมือเฉยๆครับใช้ไม่ได้ ใช้ไขควงเดียวครับสะดวกสบาย ก็จะต้องถอดตรงนี้ออกนะครับ เอาน็อตใส่ไว้ตรงนี้ ดูยากไปดูตอนนี้เสร็จกันเลยนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราก็ได้ถอดเบาะไปที่เรียบร้อยครับเนี่ยครับนี่คือเบาะของ Forza นะครับ ผมก็จะทำการ วิศวะทำมาเกินครับเราก็จะทำการ ตัดให้เหลือแค่นี้ นี่ เราก็จะเว้า เนี่ยครับวิศวะทำมาเกินครับเราต้อง ลดขนาดลงครับเพื่อจะได้ งานที่ออกแบบมาดีนะครับแล้วผมก็จะใช้ หัวหมูในการตัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนตัดกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ตัดออกเป็นที่เรียบร้อยครับ เหลือเจียแต่งให้มัน ทรงสวยอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเจียเลยนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เจียทำการเก็บงานไปที่เรียบร้อยครับ ดูงานครับ ดูงาน by First Play ครับทำเองครับเนี่ยครับ เอาลิ้นแบบเลีย ไม่อันนี้เลยครับ ไม่บาดลิ้นเลยครับ โอ้โหนุ่มนวล เดี๋ยวเราก็จะทำการใส่เบาะกันเลยนะครับ นี่ครับเบาะ ลืมถ่ายตอนทรงเดิมไว้นี่เบาะ นี่ขนาดเล็กลง เป็นเบาะของ อะไรครับ ช้างหรือว่า เชน ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นนะครับ อ่านเป็นแต่อันนี้ครับ ออปชั่น เหมือนกินไม้มากเลยครับ น่าจะนั่งสบายขึ้นนะครับ นี่ บอกว่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการลองใส่ดู มาตกใจอ่ะ นะครับ เป็น นั่นอันนี้เป็นเบาะสร้างครับ ไม่ใช่โครงเดิม แล้วก็ข้างบนก็ระเบิดใส่แผ่นมิเนียม เดี๋ยวก็จะทำการลองใส่ดูนะครับ ว่ามัน ใส่ได้ไหม เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จไปที่เรียบร้อยดูครับ ดูการเว้าผมเลยครับ สวยงามมากเลยนี่ โดย วิศวกะ เฟิร์สเพย์นะครับ จะบอกนี่ นี่ครับเบาะก็จะประมาณนี้ ดูงานนะ ทรงเป็นไงบ้างครับ ทรงแซ่บบ่ะ เดี๋ยวผมลองควบดูนะครับ ทรงคือแซ่บครับ ขาถึงเลย ดูขาถึงเลยครับ นั่น เดี๋ยวลองเลี้ยวรถดูนะครับ เป็นไงบ้างครับทรง ต้องตั้งขาตั้งแบบ นี่ครับทรงก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นเบาะสองตอนนะครับ ถ้ามันจะมีตอนเดียวก็เป็นจรวดเลยครับ นั่งตรงนี้ก็จะนั่งไม่ค่อยได้ ผมชอบครับ ก็ประมาณนี้ครับ ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ เป็นเบาะซากไม่ได้เบาะแท้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาใส่เบาะ Forza เฉยๆคลิปต่อไปอาจจะใส่อันนี้ก็ได้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีวิบากมาเรื่อยๆนะครับ เพราะผมไล่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ไปแล้วครับ